สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสอนวิทยาการคำนวณของน้องๆป .3 ค่ะ เป็นการเจาะลึกบทวิเคราะห์วิดีโอสอนของคุณครูณัฐมนต์กุดวงแก้ว จากโรงเรียนอนุบาลบ้านหนองคล้า หัวข้อน่าสนใจมาก ท่องโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ เรามีบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เขาดูว่า เอ๊ะ การสอนนี้ตรงแผนไหม เป็นแนว problem based learning หรือ PBL หรือเปล่า แล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาลองย่อยข้อมูลนี้กันค่ะ ดูว่ามีอะไรน่าสนใจจุดเด่นหรือว่าโอกาสพัฒนาตรงไหนสำหรับการสอนเรื่องนี้ให้เด็กประถม เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกเลยนะคะ คือเรื่องความสอดคล้องกับแผนการสอน ที่เขาจะมอง 3 ด้าน คือความรู้หรือ K ทักษะ P แล้วก็เจตคติ A ซึ่งด้านความรู้ K เนี่ยคะแนนสูงมากเลยนะคะ ตั้ง 95%เนี่ย ตรงนี้มันสะท้อนอะไรบ้างคะ
ครับคะแนน 95%ด้าน K เนี่ยแสดงว่าคุณครูทำได้ดีมากครับในการถ่ายทอดความรู้พื้นฐานตามแผนเลย จุดประสงค์หลักคือให้นักเรียนเข้าใจว่าอินเทอร์เน็ตมันใช้หาความรู้ได้นะ ซึ่งคุณครูเริ่มต้นได้ดีมากคือเอาเรื่องใกล้ตัวมาคุยก่อน ประวัติโรงเรียนผอคนแรกคือใครอะไรแบบนี้ครับ มันทำให้เด็กเอ๊ะอยากรู้ แล้วก็เห็นว่าอ๋ออินเทอร์เน็ตช่วยได้ แล้วก็มีการสาธิตการใช้ Google Chrome นะครับทำเป็นขั้นเป็นตอนเลยเช่น จะพับไดโนเสาร์ต้องค้นหายังไง มีรูปให้ดูชัดเจน และที่สำคัญคือมีใบงาน 3.1 3.2 ให้ทำคู่ไปด้วยเลย เด็กก็ได้ทวนคำศัพท์ อินเทอร์เน็ต เว็บเบราว์เซอร์คืออะไร ช่องค้นหาอยู่ตรงไหนรู้ขั้นตอน แล้วก็รู้เรื่องความปลอดภัยด้วยครับ เรื่อง URL น่าเชื่อไหม อันนี้ครอบคลุมดีมากครับ
อืมค่ะ แต่เหมือนมีจุดเล็กๆ ที่บทวิเคราะห์บอกว่ายังไม่ค่อยเคลียร์ในชั่วโมงนี้เกี่ยวกับด้านความรู้
อ๋อ ใช่ครับ คือเรื่องการประมวลผลข้อมูลอย่างง่ายครับ ตามแผนเนี่ยเขาอยากให้เด็กเริ่มเอาข้อมูลที่หาเจอมาทำอะไรต่อ เช่นแบบว่าจัดกลุ่มง่ายๆ อะไรแบบนี้ครับ แต่ในวิดีโอชั่วโมงนี้ยังไม่ค่อยเห็นกิจกรรมที่เด็กได้ลงมือทำส่วนนี้จริง ๆ จังๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การหาข้อมูลให้เจอก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรู้วิธีหาเจอแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือจัดการข้อมูลเท่าไหร่ งั้นไปต่อที่ด้านทักษะ P นะคะ คะแนนลงมาหน่อยเหลือ 75%จุดประสงค์ก็คือ ประมวลผลข้อมูลอย่างง่ายได้ ซึ่งก็เกี่ยวกับเมื่อกี้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ คะแนน 75%ก็สะท้อนว่ามีทักษะที่ได้ฝึกนะ คือพวกการสังเกต การตีความจากใบงาน เช่นเติมคำถูกผิด บอกหน้าที่ปุ่ม อันนี้ได้ฝึกครับ เป็นพื้นฐานที่ดี แต่ว่าทักษะหลักจริง ๆ ที่แผนเน้นในด้าน P คือการประมวลผลข้อมูลอย่างง่าย นี่แหละครับที่ในแผนเขามีตัวอย่างกิจกรรมเช่น จัดกลุ่มสถานที่ท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ คือต้องเอาข้อมูลมาคิดต่อ มาจัดระบบ มาแยกแยะ กิจกรรมแบบนี้ครับ ยังไม่ค่อยเห็นในชั่วโมงเรียนนี้เท่าไหร่ ใบงานส่วนใหญ่ก็ยังเป็นตอบคำถามตามที่เห็นหรือตามที่ครูสอนมากกว่าครับ
อืม น่าสนใจค่ะ มันเหมือนเป็น step ถัดไปเนาะจากหาเจอแล้ว มาเป็นการเอามาทำอะไรต่อ ซึ่งสำหรับป .3 นี่คงต้องออกแบบดีๆ เลย แล้วด้านสุดท้ายเจตคติ A คะแนนกลับไปสูงเปรียด 95%อีกแล้ว อันนี้เป็นยังไงคะ
โอ้ด้านเจตคติหรือ A เนี่ยทำได้ดีมากๆครับ คือบรรยากาศในห้องเรียนดีมาก คุณครูเป็นกันเอง สนุกสนาน มีร้องเพลง ทักทาย ถามตอบตลอด เด็กๆก็ดูผ่อนคลาย กล้าพูดกล้าคุย เนื้อหาก็พยายามโยงเรื่องที่เด็กสนใจจริง ๆ อย่างที่บอกประวัติโรงเรียน สัตว์เลี้ยง พับกระดาษทำให้เด็กเห็นว่า เออ มันมีประโยชน์นะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ครูย้ำเรื่องความปลอดภัยตลอดครับ ถ้าเจออะไรไม่เหมาะสม ต้องบอกผู้ใหญ่ อันนี้เป็นการปลูกฝังที่ดีมาก แล้วก็กระตุ้นให้เด็กอยากรู้ต่อด้วย ให้ไปคิดหัวข้อมาค้นคว้าเอง ทั้งหมดนี้คือส่งเสริมทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องเลยครับ ตรงตามเป้าหมายด้าน A เป๊ะๆ
สรุปคือ K กับ A นี่แข็งแรงมากเลยนะคะ สร้างพื้นฐานความรู้ทัศนคติได้ดีเยี่ยม แต่ P เรื่องลงมือประมวลผลข้อมูลนี้ยังเป็นส่วนที่อาจจะต้องเติมเข้าไป ทีนี้ไปดูอีกประเด็นที่บทวิเคราะห์มอง คือเรื่องแนวคิด problem based learning หรือ PBL ผลออกมาว่าสอดคล้องแค่ปานกลางค่อนข้างน้อยประมาณ 40-50%เอง อันนี้แอบแปลกใจนิดนึงค่ะ เพราะตอนแรกที่เริ่มด้วยคำถามเรื่องผอคนแรก มันก็ดูเหมือนเป็นปัญหานำหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือจุดที่มันคล้ายๆ PBL ก็คือตรงเริ่มต้นนี่แหละครับ ที่ใช้คำถามกระตุ้นความสงสัย หรือเรียกว่าเป็นปัญหาก็ได้ คือไม่รู้ข้อมูลผอ แล้วก็เสนอว่าอินเทอร์เน็ต คือเครื่องมือช่วยหาคำตอบได้ ตรงนี้มันจุดประกายความสนใจได้ดีครับ ก็สอดคล้องกับขั้นสร้างความสนใจหรือ engagement ใน 5 E's ที่แผนการสอนเขาระบุไว้นั่นแหละครับ แต่ว่าหัวใจของ PBL จริงๆ เนี่ยมันอยู่ที่กระบวนการหลังจากนั้นครับ คือเด็กๆ ควรจะได้เจอปัญหาที่อาจจะซับซ้อนกว่านี้หน่อย แล้วก็มีอิสระในการหาทางแก้ปัญหาเอง ลองผิดลองถูกค้นคว้าเองหรือทำกับเพื่อน โดยครูเป็นเหมือนผู้ช่วยคอยแนะนำ แต่จากวิดีโอที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่กระบวนการยังเป็นแบบคุณครูสาธิตให้ดู แล้วก็ให้นักเรียนลองทำตามในกรอบที่กำหนดไว้มากกว่าจะเป็นการให้เด็กๆ ไปลุยแก้ปัญหาเองอย่างอิสระนะครับ เป็น teacher led ซะมากกว่า
อ๋อ
เข้าใจความต่างแล้วค่ะ คือมีโจทย์ให้แต่ยังไม่ได้เปิดสนามให้เด็กลงไปเล่นแก้โจทย์เองเต็มที่ ซึ่งอาจจะเพราะข้อจำกัดหลายอย่างหรือเปล่าคะ เวลาหรืออุปกรณ์ หรืออาจจะมองว่าป.3 การนำแบบนี้ยังจำเป็นอยู่
เป็นไปได้หมดเลยครับ การจะทำ PBL เต็มรูปแบบกับเด็กเล็ก โดยเฉพาะวิชาที่ต้องใช้ทักษะเทคโนโลยี ที่แต่ละคนก็อาจจะมีพื้นฐานไม่เท่ากันเนี่ย มันก็ท้าทายนะครับ ทั้งเรื่องการคุมชั้น การเตรียมของ หรือการออกแบบปัญหาให้มันพอดีพอดี การที่คุณครูเลือกวิธีสาธิตนำอาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมในบริบทนั้นก็ได้ครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเด็กทุกคนได้อย่างน้อยก็พื้นฐานที่จำเป็นไปก่อน ถึงแม้ตอนท้ายจะมีให้การบ้านไปคิดหัวข้อเอง อันนั้นก็ถือว่าดีนะครับ เป็นการส่งเสริม self-directed learning ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ PBL แหละ แต่ถ้าดูภาพรวมในชั่วโมงเรียนนั้น ก็ยังเป็นลักษณะครูถ่ายทอดความรู้เป็นหลักอยู่ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ก็เป็นภาพสะท้อนความท้าทายจริง ๆ นะคะ ในการเอาแนวคิด active learning มาปรับใช้ แล้วจากที่วิเคราะห์มาทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทางผู้เชี่ยวชาญมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างคะที่จะช่วยให้การสอนนี้ดีขึ้นไปอีก
ครับ มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือการทำให้ทักษะการประมวลผลข้อมูล P มันชัดเจนจับต้องได้มากขึ้น คือแทนที่จะแค่หาข้อมูลเจอเฉยๆ อาจจะลองเพิ่มกิจกรรมสั้นๆ ง่าย ๆ ให้เด็กได้ลงมือจัดกลุ่ม หรือแยกประเภทข้อมูลจริง ๆ ดูบ้าง เช่น สมมติหาข้อมูลสัตว์เลี้ยงเสร็จ อาจจะมีบัตรคำรูปสัตว์ หรือให้วาดรูปและลองมาช่วยกันแปะบนกระดาน แยกตามเกณฑ์ง่าย ๆ สัตว์บก สัตว์น้ำ หรือมีปีก ไม่มีปีกอะไรแบบนี้ครับ หรือใช้โพสิตก็ได้ การได้ลงมือทำแบบนี้แหละครับ จะช่วยให้เด็กป .3 เข้าใจคำว่าประมวลผลได้ดีกว่าแค่ฟังเฉยๆ
ค่ะ การให้ลงมือทำนี่น่าจะช่วยได้เยอะจริง ๆ ค่ะสำหรับเด็กวัยนี้ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
ประเด็นที่ 2 ครับ คือการส่งเสริม active learning ให้มากขึ้น แล้วก็พยายามเชื่อมโยงกับเรื่อง computational thinking หรือ CT ให้ชัดขึ้นด้วย คือถ้าอุปกรณ์พอไหวนะครับ อาจจะมีคอมหรือแท็บเล็ตให้ลองเป็นกลุ่มย่อยๆ ก็อาจจะปรับจากการที่ครูสาธิตอย่างเดียว เป็นให้เด็กลองคลิกตามดูบ้าง สลับกันไป หรืออาจจะใช้พวกโปรแกรมจำลอง simulator ง่ายๆ ก็ได้ครับ แล้วก็อาจจะลองตั้งโจทย์ที่มันเปิดกว้างกว่าเดิมนิดหน่อย ให้ทำเป็นกลุ่มเล็ก ๆ เช่น ถ้าโรงเรียนจะจัดงานวันเด็ก เราจะใช้อินเทอร์เน็ตหาข้อมูลอะไรได้บ้างนะ ให้เด็กช่วยกันคิดช่วยกันหา แล้วมาเล่าให้เพื่อนฟัง แบบนี้เด็กจะได้ใช้ทักษะหลายอย่างขึ้นครับ ไม่ใช่แค่ทำตามขั้นตอน และที่สำคัญเลยคือ ต้องพยายามชี้ให้เด็กเห็นความเชื่อมโยงกับการคิดเชิงคำนวณหรือ CT ครับ เช่น ตอนสอนค้นหาก็อาจจะบอกว่า เนี่ย ขั้นตอน 1 2 3 ที่เราทำตามลำดับแบบนี้ มันเรียกว่าอัลกอริทึมนะ คล้ายๆ สูตรทำขนมเลย หรือสังเกตไหม ตอนเราหาข้อมูลสัตว์กับหาข้อมูลพับกระดาษ เราอาจจะใช้คำค้นต่างกัน หรือดูรูปแบบเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือต่างกันนะ
การเชื่อมโยงแบบนี้จะทำให้วิชานี้มันมีความหมายมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่เรื่องใช้คอมพิวเตอร์เป็นไหม คือนอกจากถามแบบใช่ไม่ใช่ หรือเติมคำที่เน้นจำลองเพิ่มคำถามที่กระตุ้นให้เด็กคิด แสดงความเห็นดูบ้างเช่นทำไมเราต้องบอกผู้ใหญ่ล่ะ ถ้าเจอข้อมูลแปลกๆในเน็ต หรือนอกจากหาข้อมูลการบ้าน อินเทอร์เน็ตมีประโยชน์อะไรอีกบ้างในชีวิตเราคำถามแบบนี้จะช่วยฝึกการคิดวิเคราะห์ การสื่อสารได้ดีขึ้นครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ เรื่องการบริหารจัดการเวลาครับ เพราะกิจกรรมในชั่วโมงนี้ค่อนข้างหลากหลาย ทั้งเพลง ทักทาย สาธิต ใบงานสรุป การวางแผนเวลาแต่ละส่วนให้ดีๆ ก็สำคัญครับ อาจจะต้องดูว่า เอ๊ะ กิจกรรมไหนคือหัวใจหลัก ต้องให้เวลาเต็มที่ ส่วนไหนอาจจะยืดหยุ่นได้ เพื่อให้มีเวลาพอสำหรับส่วนที่อยากเน้น เช่น การลงมือทำหรือการคุยกันมากขึ้น
ค่ะ ข้อเสนอแนะทั้งหมดนี่ดูเอาไปปรับใช้ได้จริงเลยนะคะ ทั้งเรื่องทำให้ Peerism จับต้องได้ เพิ่ม Active Learning กับ CT ใช้คำถามชวนคิด แล้วก็การจัดการเวลา สรุปแล้วภาพรวมทั้งหมดบทวิเคราะห์ให้คะแนนการสอนครั้งนี้เท่าไหร่คะ จากเต็ม 10
โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการสอนที่ดีมากนะครับสำหรับป .3 คุณครูทำได้เยี่ยมเลยในการดึงความสนใจเด็ก engagement การปูพื้นฐานความรู้ knowledge แล้วก็การสร้างทัศนคติที่ดี attitude เรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยใฝ่รู้ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับวัยนี้ แต่ก็อย่างที่เราคุยกันครับ ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดได้อีก โดยเฉพาะเรื่องทักษะการประมวลผลข้อมูล process skills ให้มันชัดเจนเป็นรูปธรรมขึ้น แล้วก็การเชื่อมโยงกับแนวคิดเชิงคำนวณ หรือ CT ให้เข้มข้นขึ้น เพื่อเตรียมเด็กสำหรับขั้นต่อไป ดังนั้นคะแนนรวมที่บทวิเคราะห์ให้นะครับคือ 8.5 เต็ม 10 ครับ ถือเป็นคะแนนที่ดีมาก สะท้อนความตั้งใจของคุณครู แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้พัฒนาต่อยอดได้อีกครับ
8.5 นี่สูงทีเดียวนะคะ สรุปจากการคุยกันวันนี้ทำให้เราเห็นชัดเลยว่า การสอนท่องโลกอินเทอร์เน็ตครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากในการดึงดูดน้องๆป .3 ให้สนใจให้ความรู้พื้นฐาน สร้างทัศนคติที่ดี แต่ในขณะเดียวกันก็ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายเหมือนกันนะคะว่า จะทำยังไงให้เด็กๆ ได้ฝึกทักษะการจัดการข้อมูลที่หามา และทำให้การคิดเชิงคำนวณมันจับต้องได้จริงในการเรียนระดับนี้
ใช่เลยครับ มันเป็นความท้าทายในการออกแบบกิจกรรมให้เหมาะกับวัย แต่ก็สำคัญมากครับสำหรับการวางพื้นฐานให้เด็กๆ ในยุคนี้
ค่ะ และนี่ก็คือประเด็นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกบทวิเคราะห์กันในวันนี้ ซึ่งก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามน่าคิดนะคะว่า ในยุคที่ข้อมูลมันเยอะมากๆแบบนี้ การสอนให้เด็กประถมต้น แค่รู้วิธีหาข้อมูล กับการสอนให้รู้จักประเมินกรอง แล้วก็จัดการข้อมูลที่หาเจอได้ด้วยเนี่ย อะไรคือจุดสมดุลที่เราควรจะเน้นมากที่สุดณตอนนี้ค่ะ